ได้ข่าวว่าน้องนาชอบไปเที่ยวใช่ไหมครับ ต่างจังหวัดนี่ไปบ่อยมาก
ใช่แล้วชอบมากไปบ่อยมากค่ะ
อ่ะแล้วถ้าพูดถึงสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยน้องนาคิดถึงอะไรครับ
นึกถึงทะเลแน่นอน
อ่าใช่ครับ เกาะพะงันเกาะสมุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันธรรมดาไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าวันนี้นะพี่เพียวจะพาน้องนาเนี่ยไปรู้จักกับโฮมสเตย์คลองร้อยสายครับ นี่น่าสนใจไหมงั้นเราไปดูกันเลยครับ
โอ้น่าสนใจมากค่ะ
น้องๆกลุ่มนี้กำลังสนุกสนานและตื่นเต้นกับการได้เข้าพักในโฮมสเตย์ชุมชนคลองน้อยและบางโพ ซึ่งแม้จะอยู่ในเขตเมือง แต่ที่นี่ก็ยังคงความสงบร่มรื่นตามธรรมชาติไว้ได้อย่างมาก ซึ่งโฮมสเตย์ที่นี่เป็นบ้านติดคลอง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักสมอง หลีกหนีความวุ่นวายชั่วคราว เพราะจะได้พบกับบรรยากาศที่เงียบสงบ นานๆครั้งถึงจะมีเสียงเรือหางยาวมาให้ได้ยินสักที น้องๆอาจจะสงสัยนะคะว่าโฮมสเตย์คืออะไรส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่รู้แล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ที่ต้องฟังคำอธิบายอีกรอบ ง่ายๆ โฮมสเตย์ก็คือโรงแรมที่เปิดให้นักท่องเที่ยวพัก แต่เป็นการให้พักบ้านเดียวกับเจ้าของบ้านเลย ซึ่งจะมีทั้งที่นอนอาหารให้ครบ เพียงแต่จะไม่มีเตียงนุ่มๆหรูหราหรือสะดวกสบายแบบโรงแรม แต่ทำให้เรารู้ว่าชาวบ้านที่นี่เขาอยู่กันอย่างไร กินอาหารกันแบบไหน
เป็นบ้านที่ ดูแล้วน่าอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็สบายแล้วก็ ทำให้แบบไม่ไม่รู้สึกเกร็งไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย
ก็ตื่นเต้นครับได้มาอยู่ที่ที่ไม่เคยอยู่ได้มานอนรวมกับเพื่อนครับ ก็ไม่ค่อยกลัวนะครับเขาก็ดูแลเป็นอย่าง
ถ้าถามว่าหากมากันเป็นกลุ่มแล้ว ชาวบ้านเขาจะรับได้ไหม คำตอบคือสบายมากค่ะ อย่างน้องๆกลุ่มนี้มาเรียนรู้กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชนบทกันถึง สองร้อย คน เจ้าของบ้านก็จะแยกกลุ่มหญิงชายออกจากกัน บางกลุ่มก็สิบกว่าคน บางกลุ่มก็ ห้าถึงหก คนแล้วแต่สภาพบ้าน จุดเด่นของโฮมสเตย์ที่นี่อีกอย่าง คือพอเริ่มมืดยังสามารถออกไปดูหิ่งห้อยนับล้านตัวที่เกาะอยู่ตามต้นลำพูนริมน้ำ ส่งแสงสว่างวิบวับได้อีกด้วยค่ะ
คือคือบ้านทุกบ้านเนี่ยคือเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่ สำหรับจะให้นักท่องเที่ยวเข้าพักอะค่ะก็คือเตรียมเรื่องอาหารแล้วก็เราจะต้องรู้จำนวนคนที่แน่นอนว่า จำนวนคนที่เข้ามาพัก กี่คนจำนวนเท่าไหร่เราจะได้เตรียมอาหารให้กับแขกผู้มามาพักอะ ได้สะดวกแล้วก็ที่หลับที่นอนเราก็ต้องเตรียมไว้ เพื่อให้แขกที่มาพักได้พักผ่อนได้สะดวกสบายอะค่ะ และที่สำคัญก็คือเจ้าบ้านนะคะเจ้าบ้านคือต้อง คุยกับแขกที่มาพักคือคล้ายๆกับว่าเราไม่ถือว่าเป็นแขกที่มาพักนะคะเราถือว่าเป็นญาติอะไรอย่างหนึ่งที่มาเยี่ยมเขาที่นี่ไม่ได้มองในเชิงธุรกิจเพียงแต่ว่าเราเป็นแค่เสริมนะคะเราไม่ได้เป็นอาชีพหลักไม่ได้เป็นธุรกิจคือเราทำในระบบชุมชนนะคะเพื่อให้กระจายรายได้ให้กับหมู่บ้านนะคะแต่ละบ้านแต่ละกลุ่มของชุมชนเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบอะค่ะ
ช่วงปิดเทอมนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่รู้ว่าจะพาน้องๆไปเที่ยวที่ไหน คิดถึงโฮมสเตย์คลองร้อยสายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีดูบ้างสิคะ โดยติดต่อสอบถามไปได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง แล้วจะต้องประทับใจกับน้ำใจที่เอื้ออาทรของเจ้าของบ้าน ธรรมชาติที่เงียบสงบ ที่สำคัญน้องๆที่ไปพักมาแล้วแอบกระซิบบอกด้วยนะคะว่า อาหารที่นี่อร่อยมากค่ะ
โอ้ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะเพราะปกติเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวแต่ว่าเป็นใช่แล้วคือเราก็จะไปพักโรงแรมอะไรอย่างนี้แต่อันนี้คือเป็นโฮมสเตย์ทำให้เราเนี่ยเหมือนได้ใกล้ชิดกับชุมชนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ทะเล ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
พี่นาว่าก็เหมาะกับสำหรับน้องๆนะคะเพราะว่าจะทำให้น้องเนี่ยได้รู้จักวิถีชีวิตของคนเนาะมากยิ่งขึ้นด้วยอ่า
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ ก็ถ้านาไปก็ชวนพี่เพียวด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าฮะน้องนา